สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับเรียนถามทั้งสองท่านบ้างว่าตอนแรกสามีทำก่อนผ่านไป2ปีภรรยามาช่วยทำนึกกลับย้อนกลับไปพี่น้อยเสียดายไหมไอ้2ปีนั้นถ้าช่วยกันตั้งแต่แรก
เสียดาย
ก็เสียดายเหมือนกันใช่ไหมครับ
เสียดายจ้ะ
แต่ว่าตอนนี้เรา tag team กันแล้วทำงานร่วมกันทั้งคู่ ข้อดีของการที่ทั้งสามีและภรรยาได้มีโอกาสทำงานร่วมกันทำธุรกิจ Giffarine ด้วยกันดียังไงบ้างฮะพี่น้อย
ดียังไงมั่งเพราะว่า มีความสุขค่ะ
ครับ
เข้ามาในธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยไปไหนก็ไปเป็นคู่
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหัวใจมันเป็นธุรกิจกิฟฟารีนซะแล้ว
ครับ
มีความสุข
ฮะ
แล้วก็ได้ไปช่วยคน
ครับ
ให้มีรายได้
เขาว่ากันว่าคู่สามีภรรยาคู่ไหนถ้าทำ Giffarine ด้วยกันจะไม่ค่อยทะเลาะกัน เพราะว่าวันๆคุยกันแต่เรื่อง Giffarine อย่างนี้หรือเปล่าครับ
จริงค่ะ
จริง
มันไม่มีเวลามา
<laughs>
ไม่ได้คุยอย่างอื่น
นั่งทะเลาะเสียเวลาทะเลาะใช่ไหม
ครับ
ใช่
บางทีนึกจะทะเลาะกันบางที downline โทรมาแล้วก็ลืมทะเลาะไปเลย <laughs> ประมาณอย่างนั้นแบ่งงานกันยังไงฮะทั้งคู่เวลาทำ Giffarine พี่สมควรแบ่งหน้าที่กันยังไงบ้าง
ส่วนใหญ่ให้เขาพูดง่ายๆก่อน
ฮะ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นของ
พี่น้อยพูดฮะ
แฟน ผมก็จะเป็นสานฝัน
ครับ
ความสำเร็จ
ครับ
ครับ
ยังไงบ้างพี่สมควร เช่น
สานฝันคือให้เขาเห็นว่าความฝันที่เขาฝันอยู่เนี่ย เข้ามาใน Giffarine อย่างเงี้ย มันจะประสบความสำเร็จเร็วขึ้น
ครับ
ครับ
แล้วพี่น้อยก็พูดผลิตภัณฑ์ไปเรื่องง่ายๆไปให้กำลัง
ค่ะ
ครับ
ใจไปพี่สมควรก็พยายามบิ้วให้เขาเป็นนักสู้
ใช่
ครับ
นะพยายามให้เขายึดเกาะติดกับความฝันของตัวเองอย่าทิ้งไปซะก่อน
ครับผม
ประมาณอย่างนั้นนะฮะแต่เรื่องของการบริการการสร้างทีมก็ใช้ระบบของบริษัท
ใช้ระบบของบริษัท
นะเป็นหลักนะอินทรานี่
เป็นหลัก
อินทา
ไม่เคยทิ้งเลย
ไม่เคยทิ้ง
ไม่เคยทิ้งเลยแล้วก็ประชุมประจำเดือน
ครับ ครับในส่วนต่อมาก็คือเรื่องของ เวลาเราเข้ามาสัมผัสกับธุรกิจไหนนานๆนะฮะอย่างอยู่กับ Giffarine ตอนนี้มากี่ปีแล้วนะครับ เข้าปีที่10แล้วนะฮ
สิบกว่า
เข้าไปที่สิ
ะเข้าปี
เข้ากว่าแล้ว
ประมาณ10นิดๆเนี่ยพี่ทั้งคู่มองเห็นความสวยงามอะไรในธุรกิจ Giffarine บ้างนับตั้งแต่ปีแรกที่ทำจนกระทั่งถึงปัจจุบัน มองเห็นความสวยงามอะไรของ Giffarine ครับ
ความสวยงาม Giffarine เลยค่ะ พี่ก็ว่ามันที่ความสวยงามของ Giffarine หนึ่ง มันสบายอะค่ะ
ครับ
มันง่าย
มันง่ายแล้วอย่างหนึ่งเราไม่ต้องไปคิดอะไรมากเพราะคุณหมอทำไว้ทุกอย่าง
ครับ ครับ
เรามีหน้าที่หนึ่งเล่าเรื่องราวเรื่องดีๆของบริษัทให้
เล่าเรื่องราว
คนที่เรารู้จักฟัง
ครับ
ว่าบริษัทนี้ดียังไงให้ผลประโยชน์ตอบแทนมาก กว่าบริษัทอื่นแค่ไหน
ครับ
พี่ก็จะเล่าให้เขาฟัง
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นมาก็เรื่องผลิตภัณฑ์อะ
ครับ
ว่าดียังไง
อืม
เราใช้แล้วเราได้อะไรกลับมามั่ง
ครับ
กับที่เราไปใช้ท้องตลาดมันต่างกันยังไงพี่ก็จะเล่าให้คนที่พี่ไปคุยให้เขาฟัง
อืม ครับ ครับ
แล้วพี่ก็ลงมือทำ
อืม
ว่าถ้าใครฝันใหญ่อย่าลืมนะนอนอยู่เฉยๆเงินไม่ได้หล่นมานะ
ครับ
งานทุกอย่างต้องทำแต่ Giffarine น่ะมันง่ายโดยที่เราไม่ได้ยุ่งยากแล้วก็ไม่ได้เหนื่อยเลย
อืม
ลองเข้ามานะ
ครับ
แล้วพี่ก็จะชวนเขา
ครับ
ให้เขามาเห็นโอกาส
อืม
เขาก็ตอบรับดีนะ
ครับ
คนทุกคนทุกวันนี้ก็ผู้บริโภคก็ 20,000 กว่าแล้ว ถ้าคนไหนยังไม่เปิดใจทำธุรกิจก็ซื้อสินค้าใช้
ครับ
พี่ก็มีหน้าที่บริการ
ครับ
ก็ไม่มีอะไรมากพอใช้แล้วก็ดีเขาก็ประทับใจกันทุกคน
อ่า ฮะ ครับในส่วนของรางวัลชีวิตที่ทั้งคู่ทำ Giffarine ได้มีโอกาสให้รางวัลชีวิตอะไรกับตัวเองบ้างพี่สมควร
ก็เที่ยวแล้วก็กินพักผ่อน ก็ซื้อรถด้วยนะครับซื้อรถ
อืม
ตอนนี้ก็ ซื้อรถตัวเองใช้ ซื้อรถให้ลูกชาย ซื้อรถให้ลูกสาว
โอ้ครบเลย
ครบเลยครับ
ครับนั่นก็คือสิ่งที่เป็นเงินจาก Giffarine ล้วนๆเลยทีเดียวนะครับวันสบายๆทั้งคู่
ล้วนๆเลยครับ
ใช้ไปกับการทำอะไรฮะวันว่างวันหยุดทำอะไรหรือปกติก็ทำงานด้วยพักผ่อนไปด้วย
ก็ พักผ่อนด้วยเลยอยู่กับครอบครัว
ครับ
อยู่กับครอบครัวเป็นส่วนใหญ่
ครับ
ครับผม
แล้วก็ช่วยทีมงาน
ช่วยทีมงานถ้าเป็นหลักเลยก็ช่วยทีมงาน
เป็นหลักเลยช่วยทุกวันเพราะพี่ก็พักผ่อนอยู่แล้วไง
ครับ
เพราะพี่ทำธุรกิจ Giffarine นี่ก็ได้เที่ยวไปในตัวแล้วแล้วก็พักผ่อนแล้วก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ยังไปบอกสมาชิกว่าถ้าอยากสบายเหมือนน้าน้อยก็มาด้วยกันลองมาดูเนี่ยพักผ่อนทั้งปีเลยเนี่ยทั้งได้เงินทั้งได้เที่ยวด้วยไม่อยากสุขสบายเหมือนบ้างเหรอ
ครับ อืม
อะไรก็บอกกับเขา
ครับ ในส่วนต่อมาเนี่ยผมถามนิดนึงคนทำ Giffarine เนี่ยเขาบอกว่าทำไปสักพักจะหมดคนชวน พี่ทั้งคู่เคยเจอปัญหานี้ไหมฮะ
เคย
เคยแต่เจอปัญหาแต่ตัวพวกเอ็มจะไม่หมด คนชวนจะไม่หมดครับ
อ่า เจอปัญหาคือเจอของคนอื่น
เจอของคนอื่น
เขามาบอกว่าโอ๊ยนึกไม่ออกแล้วจะไปชวนใครชวนไปหมดแล้ว
ครับ แต่เราไม่หมดครับ
เพราะอะไรพี่ถึงไม่หมดคนชวนสักที
ไม่หมด เพราะว่ามันไม่หมดหรอกครับ ผู้บริโภคเนี่ยทำยังไงก็ยังคงเป็นผู้บริโภคอยู่วันยังค่ำคือผู้บริโภคเนี่ยมันครบคือ
ครับ
100% แล้ว
ครับ
เพียงแต่ว่าภายใน 100% เนี่ย เราจะ ไปพูดคุยกับเขาได้สักกี่คนแค่นั้น
ครับ
คุณเห็นไหมล่ะบ้านข้างบ้านนะเขาบริโภคไหมล่ะเขาก็มีสินค้าท้องตลาดอยู่แล้ว
ครับ
เขาบริโภคอยู่แล้วทำยังไงเขาจะเปลี่ยนมาเป็นของที่เขาได้ผลประโยชน์มากกว่า
ครับ
เราก็จะต้อง บอกเขา
ทุกวันนี้พี่ทั้งสองคนเป็น Exclusive Paradise แล้วเรามีเป้าหมายต่อไปสูงสุดแหละตำแหน่งเรามีแนวทางหรือมีวิธีการพัฒนาตัวเองยังไงเพราะเขาบอกว่าคนเราต้องเป็นน้ำที่ไม่ล้นแก้วมันเติมความรู้มันพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด
Exclusive ครับ
อ๋อ
พี่ทั้งสองคนพัฒนาตัวเองยังไงบ้าง
โอ้ฟังตลอดฟังที่ประชุมทุกที่พี่ต้องเติมความรู้เพราะว่าถ้าเราไม่ฟัง
ครับ ครับ
เราก็จะไม่รู้อะไรที่ก้าวหน้าเข้าไปอีกเพราะว่าบริษัทเราอ่ะมีอะไรใหม่ๆมาทุก6
ครับ
เดือน
ครับ
นั่นแหละพี่ต้องพาตัวเองเข้ามาเรียนรู้
ครับ
เรื่องหาความรู้ไม่เคยหยุด
อืม
ถ้าไม่พัฒนาตรงนี้เรื่องหาความรู้เราคงทำงานไม่ได้
ครับ
พี่ก็จะบอกสมาชิกทุกคนถ้าคนไหนเข้าเรียนรู้อย่างที่น้าน้อยนะควรทำทุกคนต้องทำได้หมด
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ได้ยากเลย Giffarine ง่ายนะก็ยังบอกเขาอย่างนี้เพราะว่าง่ายอะไรล่ะ
ครับ
ง่ายตรงที่เปลี่ยนที่ซื้อสินค้าใช้จะยากอะไร
อืม ครับ
ชวนกันมาใช้สินค้า
ครับ
นั่นแหละแล้วก็มีรายได้ด้วยไม่เอาเหรอ
อ่า
ก็จะบอกกับสมาชิก
เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นนักฟังที่ดี
โอ้ฟังมาก
อ๋อแล้วฟังทุกอย่างฟังทุกที่มีสัมมนาไม่เคยขาด
ทุกที่ ไม่เคยขาด
ไม่เคยขาด
เพราะเรารู้ตัวว่าเราต้องมีของใหม่ไปเล่า
ใช่
ต่อยอดตลอด
นะ ต้องต่อยอดตลอด
เพราะเรามาอังคาร เที่ยวหนึ่งเราจะมี อะไรดีๆเอาบอก
ไอเดียไปตลอด
ครับ
สมาชิกทุกไอ้นั่นทุกวันอังคาร
ครับ
ว่าวันนี้ไปฟังอะไรมามั่ง
อืม
แล้วมันดียังไงแต่ตัวเองไม่ได้ไป
ครับ ครับ
บางคนบอกโอ้ยหนูไปฟังแล้ว หนูไม่มีเวลาหรือหนูพูดไม่ได้บอกว่าหนูฟังน้อยไง
ฮะ
ถ้าฟังเยอะๆหนูจะไปต่อยอดธุรกิจได้นะ
ครับ
เพราะน้าไปฟังไงน้าก็ไม่ได้ความรู้เยอะแยะน้าทำไมถึงมาต่อยอดธุรกิจได้ถึงมีรายได้เยอะ
ครับ
ก็เลยบอกกับเขาอย่างนั้นเขาก็เลยทำตามนะทุกวันนี้เขาชักเริ่มมากันเยอะแล้ว
ครับ อ่าเพราะมันก็จริงๆอาทิตย์ละครั้งนะถ้าเราจัดสรรเวลาของเราเราก็
อาทิตย์ละครั้ง
ฟังวันหนึ่งไปทำงาน6วันฟังวันหนึ่งแล้วก็ออกไปเอาไปทำงานต่อนะครับ
นะ
ท้ายที่สุดฮะคำถามสุดท้ายฮะมีอะไรอยากจะแนะนำนักธุรกิจมือใหม่ไหมถ้าเกิดเขาก้าวเข้ามาใน Giffarine แล้ว เขาอยากประสบความสำเร็จนักธุรกิจมือใหม่มีอะไรอยากจะแนะนำไหมครับพี่สมควร
ถ้าเป็นนักธุรกิจมือใหม่ก็ขอให้ หมั่นเข้าที่ประชุมเยอะๆ
ครับ
นะครับแล้วจะได้ไอเดียจะได้แนวความคิดนะครับ
อืม
บวกกับสิ่งที่ทุกคนน่ะขยันอยู่แล้ว
ครับ
ทุกคนขยันผมดูแล้วทุกคนก็มีทุนอยู่แล้วขยันแต่เพียงแต่ว่าขยัน
ครับ
ในสิ่งที่มันไม่สามารถให้ได้ ก็จะให้ไม่ได้
ไม่มี อ่าครับ
แต่ว่าวันนี้ที่ผมขยันอยู่เนี่ยผมมองเห็นว่าตรงนี้คือให้ได้ครบด้วย
ครับ
ทั้ง
เพราะฉะนั้นก็คือขอให้ใช้ที่ประชุมเป็นหลักแล้วก็ขยันไว้ก่อนนะครับ
ใช้ที่ประชุมเป็นหลัก ขยันไว้ก่อนครับ
ครับรับรองธุรกิจเนี่ยเก่ง อาจจะมีผลเหมือนกันแต่ขยันเนี่ยยังไงก็รอดทุกราย
ครับขยันนี่แหละเป็นตัวหลัก
หรอ ใช่ตัวหลัก
<laughs> ครับผมเอาละครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจและก็รวมทั้งเป็นข้อมูลข้อคิดดีๆจากแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะครับวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วครับผมพร้อมทั้งคุณสมควรและคุณสารี่ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ